หมายังเห่าเลย
เอางี้ดีกว่าเราไม่ต้องแย่งกันร้อง เรามาร้องพร้อมกันเลย อ้าวสวัสดีครับ นี่แม่กลุ่มนี้เขาตามดูอยู่ตามดูอยู่เนี่ยตามดูตามดู
ไหน ไหน แม่ไม่ตบรางวัลเนี้ยล่ะ
เฮ้ยแต่เอาให้เฮียเฉยๆแล้วร้องพร้อมกันดีกว่า
เอ อ ก่อนจะร้อง
ทำไมอ่ะ
พ่อเขาให้มา
เอามาอ๋อ
อ่ะ แกก็กินกันสิ
เอาเด็กกินดิ
ลองสิ
เอาลองดิล่ะ หอยทอดร้านไหน ร้าน
ร้านไหนพ่อ
อ๋อร้านตรงนี้อ๋อ
ร้านตรงนี้ พี่ลองก่อน
เดี๋ยว หอยทอดเฮียแล้วไม่มีหอยสักตัวเลยนะ พ่อเขาเขี่ยหอยออกเหรอ
อยู่ข้างล่าง กินเลย
เฮ้ย
โอ้โห เป็นไง
คนทำนี่ต้องคนภาคกลางอะเนี่ย
ทำไมวะ
ก็เหนือไม่ไปใต้ไม่ไปเลยเนี่ย อร่อย
อร่อยไอ้ไฟมึงดูสิ
อร่อย กินหอยแรงดีกิน
โอ้โห แหม
คนอื่นทำทำไมล่ะ
แกขยันพูดเนาะให้20เนี่ย พูดไม่หยุดจริงๆอะไรที่อยากเย็ดกู
อ่ะเราร้องพร้อมกันเลย
อ๋อ
แต่ไม่ร้องตอนลิเกนะวันนี้ร้องส่ง
โอ้ ร้องส่งเลย
ต่อกันคนละท่อน
ได้
โอชีวิตเกิดมาเอยน่าน้อยใจ
โอ้ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
คิดมาคิดไป ใจ ลันทดเอ่ย
มีพ่อพ่อก็มาตาย คิดไป ใจห่อหด
เอามีแม่แม่ก็มาตายแล้วคิดมาคิดไปแล้วหัวใจลั่นทด
มีแชร์แชร์ก็มาตาย คิดไปหัวใจสลด
เอาเล่นที่ไหนพ่อหัวหน้าก็จะตายแต่เว้นแดงสดสักลายเพราะมีจิตใจงามงด
พวงเจ้าเอ๋ยหมอยเขาโพ
ฝอย
ดสลดใจเอ๋ย
เราสองคน
ใช่
เป็นพี่น้องกัน
ค่ะ เป็นพี่น้องกัน
เปิดร้านคาราโอเกะ
นี่
มึงก็คอยเป็นเด็กเสิร์ฟไปคุยคนกับพงกับข้าวเอง
จะถามจริงๆนะพี่ไอหมอ
ถามว่า
ที่ผายเปิดร้านคาราโอเกะเนี่ยวันๆมึงได้กำไรบ้างไหม
มันก็ได้มั่งขาดทุนมั่งเศรษฐกิจแบบนี้ก็ขายไปเถอะ
นี่พี่ไอหมอ
ว่า
จะถามอีกอย่างหนึ่งเรื่องเดียวเลย
มึงถามเรื่อง ว่า
ยายปิดกับตาแปะข้างบ้านน่ะ
ทำไมอ่ะ
ยายปิดกับตาแปะข้างบ้านน่ะ
ทำไม
ทำไมอยู่ดีๆอ่ะยายปิดอ่ะท้องโตวะพี่
ก็เขาเป็นผัวเมียกัน
เขาเป็นผัวเมียกันแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะเขาเป็นผัวเมียกันแล้วท้องโตได้ยังไงอ่ะ
เขาเป็นผัวเมียกันเขาเลยต้องแต่งงานไง
แต่งงานแล้วท้องเลย
ยังที่ยัง เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องผูกข้อไม้ข้อมือก่อน
ท้องเลย
ยังมึงจะรีบไปไหนเนี่ยพอถูกข้อไม้ข้อมือเสร็จแล้วจะเรียกส่งตัวเข้าหอแล้ว
ท้องเลย
ยังสิอีเหี้ยนี่รีบจังเลยพอส่งตัวเข้าหอปุ๊บเจ้าบ่าวเนี่ยต้องกินเบียร์แล้วกินเบียร์ผมเมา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 เท่านั้นแหละ
ท้องเลย
ยังไม่ท้องเขาต้องแก้ผ้าก่อนเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวก็ต้องแก้ผ้าเจ้าสาวก็ต้องแก้ผ้า
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
พอแก้เจ้าบ่าวแก้ผ้าเจ้าสาวแก้ผ้าพอทั้งสองแก้ผ้าเท่านั้นแหละทิ้งระเบิดตุ้ม
ตาย
พ่อมึงตายเลย ยังที่นี่เนี่ยนี่เนี่ยท้องอีตอนตุ้มนี่เนี่ย
คือทิ้งระเบิดคือท้องเลย แสดงว่าแกเป็นพี่น้องกับฉันและเราเป็นผู้ชายผู้หญิง
ใช่ ใช่
แกลุกสิ
รู้ทำไม
มาสิ
ทำไม
ทิ้งระเบิดฉันหน่อย
ไม่ได้มึงไม่มีมดลูกอีที่มึงมีแต่มดเอ็ก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงจะม้วน
คือถ้ามีผู้ชายจะทิ้งระเบิดแล้วท้องได้
ท้องได้แต่ไม่ใช่กูแล้วกัน
อ่ะไม่ใช่แกไม่เป็นไรแป๊บนึง พ่อ
ทำไม
แกทิ้งระเบิดฉันหน่อยสิ
โอ้ มึงให้พ่อเขามีอนาคตที่ดีเถอะ ไปมึงไปเอาตู้คาราโอเกะมาเปิดร้าน
นี่ ไป อ่ะ
ไปเปิดร้าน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 ทำมาหากินหามาหากินอย่าขี้เกียจ
มาแล้วครับตู้คาราโอเกะ
อย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจ
นี่เป็นไง
ไม่นะ
ตู้คาราโอเกะแบบฉบับของลิเกซุปเปอร์ฮีโร่
ต้องอย่างนั้น ไอ้เสียบปลั๊กดิเสียบปลั๊กดิ
เดี๋ยวสิมึงแหน่ชิบหายมาถึงมึงก็ใช้มึงก็รีบมึงก็เร่ง
เอาเสียบปลั๊กกูจะได้เปิดร้าน เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก
เสียบแล้ว
เฮ้ยเสียบยัง
พี่หมอ
มึงเปิดสวิตช์ยัง
เปิดแล้ว
อ้าว เฮ้ย มันไม่ติดอ่ะ
พี่หมอ
เฮ้ย
ลืมบอก
บอกว่า
เมื่อคืนมันช็อต พัง
อ้าวแล้วมึงไม่เอาไปซ่อมเลยอีควาย
เนี่ยอ่ะที่ขายมันกลางคืนแล้วกูจะไปซ่อมยังไงอ่ะ
แล้วมึงทำไงอ่ะ
ก็บอกมันไงฮะ
ปล่อยไม่ได้
อ้าว ก็ไม่ต้อง
ไม่ได้พวกนายอำเภอพวกผู้ว่าเดี๋ยวมันมากินร้านเรา
มาแล้วครับตู้คนกลาง
คุณป้าคุณลุงสวัสดีครับ
ลุงพ่อมึงกูเป็นพี่พ่อมึงเหรอไม่ใช่คุณลุง
คุณน้าทั้งสองคนสวัสดีครับ
ทำไมกูเป็นน้องแม่มึงตั้งแต่ชาติที่แล้วเหรอ
พ่อรูปหล่อสวัสดีครับ
พูดดีมีเหตุผลมึงอ่ะว่าไงน้อง
พ่อรูปหล่อครับพอดีว่าผมหนีร้อนมาเพิ่งเย็น
เอาหนีร้อนเพิ่งเย็น
ใช่ครับ
ของกูไม่ได้ขายโรงเย็นนะ นี่ตู้คาราโอเกะ
ไม่ใช่ ผมเดือดร้อนมาครับผมต้องการคนช่วย
แล้วไง มึงต้องการตัวช่วย
พี่เนี่ยหน้าของพี่ทั้งสองคน เหมือนคนทำบุญใจบุญเพราะฉะนั้นรับผมไปดูแลสักคนได้ไหมครับ
มึง
พี่อ้อ
หนีร้อนมาเพิ่งเย็น
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ทำไม
ก่อน พ่อหนุ่มคะ
ว่าไงครับ
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับ
มีลูกระเบิดไหม มีปะ มีไหม
ก็
มีไหม
มีอยู่ครับ
มีใช่ปะ
มีครับ
รบกวนทิ้งให้หน่อยดิ
ว่ากลัวมันจะเหลืองนะสิครับ กลัวระเบิดแล้วมันที่จะกระจายสิครับ
จังไรที่สุดเลยคุณผู้ชาย
เดี๋ยวค่อยทิ้งเนื้อเบิดเอางี้ มึง มาให้กูช่วย
ใช่ครับ
ดังนั้น กูก็ต้องให้มึงช่วยเหมือนกัน
ผมจะมีอะไรช่วยพี่ได้ผมช่วยได้ทุกอย่างเลยครับ
มึงฟังนะตอนนี้ร้านกูเนี่ยเป็นร้านคาราโอเกะ
ครับ
คราวนี้แต่อีตู้คาราโอเกะเนี่ยเขาเสือกพังทางอีเวนนะเขาไม่เอาไปซ่อม
เอาแล้วทางผมซ่อมไม่เป็นหรอกครับ
และกูไม่ได้ให้มึงมาซ่อมกูนัดพวกนายอำเภอผู้วงผู้ว่าเนี่ยร้านแขกวันนี้ร้านกูเยอะแน่นอน
ครับ
แต่คราวนี้มันไม่มีตู้คาราโอเกะกูจะเปิดร้านไม่ได้
เอาแล้วจะทำไงครับ
มึงร้องเพลงได้ป่ะ
ร่อง เรือมาหารัก จะคง ไม่เลวเลย รวยหรือจนด้วยใจรักแน่
เยี่ยมเฮ้ยมึงขอลูกทุ่งดีกว่า
เอาผมร้องได้ลูกทุ่งร้องได้เลยครับ
แต่ตู้กูไม่ได้มีแค่เพลงลูกทุ่ง
แล้ว มีเพลงอะไรอีกครับ
เพลงสตริงมึงร้องได้ป่ะ
จากฉันคนเดิมจะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน
เฮ้ย มึงนี่ไปรุ่นตัวจริงนี่หว่า
ผมได้หมดเลยครับทั้งลูกทุ่งสตริงได้หมดเลยครับ
แต่ในอำเภอมาวันนี้เขาชอบเพลงสากล
โอ้เพลงสากล
เพลงอังกฤษเพลงอังกฤษ
รู้ผมถนัดเลยเพลงสากลครับ
มึงได้จะมาตลกกับกูนะ
ได้ผมร้องได้ครับ
อ่ะลองร้องเนี่ย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เชิญแม่อ้วนเป่าเค้กเอามาแดกกันเลยครับมึงบ้าเปล่า
เนี่ยครับเพลงสากล
เพลงสากลดีๆเนี่ยมันร้องได้ป่ะ
Let me take you go away
เอาเว้ย
You lie and every day Let me take you go away You lie
You lie
จันจันจันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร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 ์อังคาร
มึงออกจากร้านกูไป เพลงเฮี้ยแล้วมึงจะ
ก็เพลงสากลจากต่างประเทศ
ได้มึง
ครับรางวัลจากแม่อ้วนครับแม่
แม่อ้วนใจดีไว้แจกทั้งคืนเว้ย แม่อ้วนใจดีเว้ย
โอ้โหแม่
แถวนี้ไม่มีเหรอ
แม่
ขอบคุณครับแม่ ครับแม่
โอ้
ขอบคุณครับแม่อ้วน ไอ้ตอบอ่ะ
จ๋า เดี๋ยวไว้
สองคนด้วย
สองขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ด้วย ขอบคุณครับแม่
แม่อ้วนน่ารักมากครับ
แม่อ้วน แถวนี้
คนละร้อย
แถวครับ60ยังแจ๋วโอ้โหคนขอน่าจะ70นะ
ให้ขอให้แม่อ้วน
ครับแม่
ครับ
อ๋อร้อง
ประกาศว่า เอาอุตส่าห์เอากล้วยให้มันเลี้ยงแล้ว
เรียกถูกป่ะพี่
อ๋อกล้วยกองอยู่หลังโรงนี่คือกล้วยอีนัตตี้ ให้เอามาให้อีนัตตี้
เขาจะทิ้งระเบิดพี่ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมไม่รู้มันจะโดนตีหรือเปล่า มาแล้วจ้า
พี่ดูให้ดีนะมันก็ยืนเยี่ยวเหมือนพี่เหมือนกันนะ มันไม่ใช่พิเศษพิโสมาจากไหนนะพี่นะ
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อย่าเกี่ยงกันนะ
เออ มึงจะโดนลงแขกหรือที่จะโดน
โอ้โห ในชิบหายเรียกกูมาแล้วเกี่ยงกันให้รางวัล กูก็งงนะ โอ้ตายแล้ว กูนี่เขาเป็นผู้กองนะเว้ย
ผู้กองหัว
อ๋อผู้กองอยู่โรงพักเหรอ
เมาที่ไหนกองตรงนั้น
ไม่เล่นเขาทรายแล้วไม่เล่นเขาทรายแล้วง่ายกว่า
เอาก็เปลี่ยนบ้างเจ้เพราะคำเล่นไปแล้วอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาเจ้
ไม่
ก็ช่วยน้องเลย
พี่อย่าดึงครับอย่าดึงอย่าดึง
ให้เขาสิแม่ อย่าดึงแม่
แม่อย่าดึงแม่อย่าดึง
จะรีบขึ้นเล่นลิเกคนรอดูอยู่
แม่อย่าดึงครับอย่าดึง
อีหนู
พี่อย่าดึงพี่อย่าดึง
ไม่วิ่งมาสิลูก
อย่าดึงนะจ๊ะอย่าดึง
หนูไม่วิ่งมาดึงนะเข้าใจป้าให้พี่ขึ้นเล่นลิเก
อย่าดึงนะจ๊ะ อย่าดึง
ติดนะ
ติดเด็กเหรอ
ติดตีนมึงไอ้เหี้ย
ไอ้อย่างงี้
นะครับผม
มึงใจกูช่วยมึงช่วยกูก่อนมึงอยู่ในตู้ห้ามออกห้ามสารแหน่หนังหน้าไปเลยนะ
ครับ ได้เลยครับ
เข้าไปเข้าไปไป
อันนี้เดี๋ยวต้องทดลองก่อนได้ไหม
ลอง
เอาลองสิ
อะไรได้ไหม
ทดลองหยอดเหรียญนะ
ไปได้
นะครับ จะได้รู้ไง
เฮ้ยไงล่ะ
ไปดูปั๊บปูปะดาปาดีดาไปดูปั๊บปู
ปะดาปาลาลาลาฮูวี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 ฮู ลากฟันอักเสบปะเนี่ยมึง
ทำไมครับ
ลักษณะมึงต้องเทพไทยเลยนะคอนเกตน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ ไปครับ
ไป
โอเคโอเคโอเค
ถ้าอย่างนั้น
เชิญแขกมาเชิญแขกมา
อ่ะร้านเปิดแล้วจ้า
เอาไว้พอจ้าพอจ้าเชิญเลย
ร้านเปิดแล้ว
ในอำเภอมา2 ทุ่มนะ
มากี่ทุ่ม
2 ทุ่ม
คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงสบายดีเปล่า
นะ โอ้เล่นลิเกได้แล้วเหรอครับคิดว่าทำงานไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ้าวไม่ใช่บินบรรลือฤทธิ์เหรอ
อะไรอ่ะวินอะไรแต่งตัวอย่างนี้เล่า
มึงสองคน จะกินอะไรกินให้เต็มที่เดี๋ยวกูจ่ายเอง
จริงวะเนี่ย
นั่งรอก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวนะเรียกมานั่งไหนได้เนี่ยอ่ะนี่
ที่รัก
VIP ค่ะนั่งอะไรตรงนั้นแล้วเจ้าคะ
มีอาหารทะเลบ้างครับที่ร้านนั่งกับพื้นเหรอ
นี่ตรงนี้เลย อ้าว
อาหารทะเล
บรรยากาศ
อ๋อมีหลายอย่างนะก็จะมีเรือประมงผัดเผ็ดนะฮะ น้ำเงือกต้มยำ
เลือกต้มยำ
นะฮะ สมอทอดเกลือ เอาไหมครับเอาอะไรดี
กะเพราบานาน่าโบ๊ท
หน้าโบ๊ท
จ้ะ
จะกินไม่ไหวอ่ะผมอยากกินพวกปลาหมึกอ่ะ
ปลาหมึก
แต่ว่าจะเอาส่วนไม่เอาส่วนหัวไม่เอาส่วนตัวแล้วครับเอาตึก
ตึกอะไรครับ
เอาตึกปลาแหมก
โอ้ยตึกปลาแหมก โอ้ยไม่อยากถ่ายแค่เชี่ยนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย เร็วที่สุดเลยคุณพี่ขาคุณพี่เอาอะไรคะ
ออกไปสกปรก
ไม่ เด็กดริงเด็กนั่งดริง
เด็กดิ้งครับเด็กดิ้งนี่
เนี่ย10 บาท
ถูกจังเนาะ
อ้าวชุดที่ราคาโปรโมชั่น
10 บาทไม่มีคนซื้อ
พี่เอาอะไรมาอุ้ยดูสิมาร้อนๆเหงื่อแตกเหงื่อแตก
มีอะไรกินบ้าง
ผ้าเย็นก่อนนะ
ผ้าเย็นก่อนก็ได้
เย็นก่อนเนาะ
จ้า
เย็นนะจ๊ะ
บริการดีจังเลยเฮีย
เด็กเด็กเด็กดิ้งเรียกมานั่งได้จับได้ล้วงได้แล้วแต่พี่เลย
ไม่เอาว่าขี้เกียจไปล้างมือ
ไม่ต้องล้างมือพี่แค่พรุ่งนี้เช้าพี่ตื่นฉีดยาแล้วสะดือก็หายแล้ว
ไม่ใช่สุด
หยอกหยอกหยอกล้วงได้ล็อกล้วงได้
มีผ้าเย็นด้วย
เย็นเย็นเย็นเลย
เอามา
เอาสองคนเลยไหม
คนละคนละอัน
เดี๋ยวพี่เอาไปก่อนเลย
ให้เฮียให้เขา
ให้เฮียเนาะ
เออ
โอ้ยตายแล้ว
ว้ายไอ้เหี้ยตรงเดียวกับกูเลย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาเรียกโซบาโค้ด
ไอ้เหี้ยฝาแฝดเนี่ยอุ้ยนิมนต์เจ้าค่ะตายแล้วพระวัดนี้ว่างงานเหรอมาเล่นลิเกอะเจ้าคะ
พระนอกเครื่องแบบจะโยม
จุดแม็ก
อะไรเล่าไหมนะเต้ เป็นไงบ้าง มึงกำลังจะบอกว่าผมกูเหมือนที่ไอ้ที่ติดอยู่ในก้อนสบู่เหรอ
ใช่ เอาให้เย็นเลย
เอา
เย็นมาไปเย็นไปเย็น
หัวเลยจ้าแล้วนวดคลึงให้ด้วย
ขอเชิญญาติโยมปิดทองฝังลูกนิมิตบ้านเราปีนี้
ลูกนิมิตอะไรมีผลเล่า
ผ้าเย็น
ของฉันนี้ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวเตรียมไว้ให้แล้วจ้า
จ้า
ลื่นลื่น เก่งเก่งทำไม
แม่นี่แม่เนี่ย
เอาผ้าเย็นไป
ไอ้มิ้นด้วยแม่เขาเรียก
ขอบคุณครับ
ไหนแม่อ้วนคนไหนเนี่ย
เสื้อเทาเสื้อเทา งานที่มึงไปเล่นเล่นงานเกษียณแม่อ้วน
เหรอ
งานเกษียณแม่
ไอ้สงสัยแม่อ้วนเนี่ยเห็นกูสองคนว่ะ
เกษียณแล้วไงยังสาวอยู่เลย ขอบคุณจ้าแม่ จ้ะ ไอ้มิ้นลงไหวไหมที่ผายเมื่อวานเขาจะขึ้นแม่ไม่ค่อยไหวแล้ว
แม่จ๋าแม่ขอบคุณครับ แม่ ขอบคุณครับแม่ แม่พรุ่งนี้ว่างไม่หาลิเกต่อหรือเอาแค่15,000เท่านั้นแหละ
เฮ้ย
มาเล่นคนเดียวเหรอ
ขอบคุณนะแม่นะ โอ้ยไอ้อารมณ์พ่อขึ้นเรื่อง
มนต์มา
หลวงพ่อที่ไหนแล้วมากับพี่ไง
ผมสีเป็นครูบาเลย
เฮ้ยแต่ปีนี้กูเป็นอะไรไปอ่ะให้ไอโน่ลำพาชีพลให้กูด้วยนะ
เดี๋ยวนัตตี้มโนราต่อขอบคุณนะอุเย็น
เย็น
พอเย็นพอเย็นชื่นใจ
ว้าว
มันทำไมคุ้นๆน่ะ
พระเย็นพี่พระเย็น
เย็นค่ะ
ไม่เย็นทำไมมีดั้งเลยล่ะ
อ้าวอ๋อเย็นนี่ของร้านฉันเลยที่ฉันสั่งมา
เหรอ
พอเย็นมีดั้ง
นี่ใช้คนแรกก่อนเนี่ย
อ้าว คนแรกนี่ถ้ามีโอกาสนะคะเพราะเย็นเนี้ยมันสามารถแปลงได้
แปลงเป็นอะไร
แม้ช่วงนี้ PM 2.5
ใส่ให้ดูที่
ฮะ
ใส่ให้ดูที่
ว้าใช่เดี๋ยวฉันจะใส่ให้พี่จ๋า
กูไม่ถนัดใส่แมส
แหมพวกมึงอ่ะใส่ให้ดู เป็นไงเดินไปไหนมาไหนนะไม่ต้องกลัวหรอกเขาใส่แค่นี้ใช่ไหมล่ะนี่พี่มีกล่องไหม
ว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรหมอบอกอย่าใส่แมสเดี๋ยวเป็นในกระปอดครับ
นั่งเลยค่ะ
จ้าจ้า
นี่อยากจะกินอะไรคะ
มี
มีเยอะเลย
อะไร
มีอะไรบ้าง
มีแกงไก่แกงปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊ะแจะ
เอาถั่วทอดมาจาน
เหี้ย
อ๋อเดิร์กไงอย่าไปด่าลูกค้าสิ
นี่หายเสนอตั้งหลายเมนูอ๋อไม่เป็นไรเข้าใจว่าอยากจะมาร้องคาราโอเกะใช่ไหมล่ะ
อยากมาฟังไม่อยากร้องแล้วเสียงเนี้ย
อยากมาฟัง รู้ อยากมาฟังนี่ค่ะตู้คาราโอเกะ
มีตู้
ใช่
อุ้ยไอ้ห่าเดี๋ยว
มีทุกเพลงพี่มีทุกเพลงพี่ชอบแนวไหนมีหมดมีหมด
มีทุกเพลงเลยเหรอ
ไปหาทำไมเหมือนตู้หยอดน้ำมันบ้านกูเลยวะ
มึงก็เนาะ
นี่ตู้คาราโอเกะครับพี่แบบใหม่แบบใหม่
ตู้คาราโอเกะ เพลงเท่าไหร่อ่ะ
5 บาทพี่
5 บาท
ถูก
โอ้ถูกพิงกี้เลย
พี่ร้องเสียงแห้งออกไปเนี่ย
เนี่ย
จริง
ชอบกว่าเดี๋ยวหยอดก่อนหรือต้อง
พี่ หยอดก่อนพี่
หยอดก่อน
หยอดก่อนแล้วพี่ก็
เลือกเพลง
พี่จะร้องเองหรือจะให้ตู้ร้องก็ได้ครับ
ให้ตู้ร้อนดีกว่า
ตู้ร้องอาจารย์พี่ชอบฟังเลยอ่ะหยอดเลยพี่หยอดเลย
เนาะ
แล้วก็พี่ดูรายชื่อเพลงเลยครับแล้วก็กดเลข
เอานี่ดีกว่าว่าเพื่อชีวิตบนลอย
โอ้โห นี่พี่แอคคาราบาวด้วยเลย
ใช่เลยเพื่อชีวิต
สายเดียวกัน
เลขอะไร บัวลอย
134
134
จ้ะ
บัวลอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันน่ารักชิมิชิมิคุณนั่นคือมาใกล้ๆฉันเรียกอะไรชิมิชิมิคุณเห็นไหมเขาได้ใจฉันทำอะไรเดินผิดดิมันเกิดนะเธอมันเกิดนะเธอมันเป็นมาแว่มาเวียนจะเป็นจะมองตาคนไปยังไงล่ะ
เฮ้ย บัวลอยเหี้ยอะไรอีปิ๊กเต็มเพลง
เขา featuring กับใบเตย
เหรอ
ครับ
อะไรวะ กูขอเพลงได้ปะเนี่ย
ได้ 5 บาท 5 บาท
เดี๋ยว
5 บาท
5 บาท
ครับผม5 บาท
มี20อ่ะมีแตกป่ะ
ไม่ต้องแตกพี่ตู้ทอนได้
เฮ้ยมึงพูดจริงป่ะเนี่ย
พี่ไปเคยไปตามห้างในตู้เต่าบินน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทอนได้
ทอนได้จริงป่ะ
เดี๋ยวทอนมาพี่ไม่ต้องห่วง
หยอด20ทอน15นะ
ถ้าไม่ทอนผมควักตังค์ให้
เออ
อันนั้น
โอ้ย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 
อะไรอะไรอะ มืออัตโนมัติ
เมื่ออัตโนมัติ
ครับผม
อัตโนมัติที่อะไรมีเล็บด้วย
เอาไว้เกี่ยวแบงค์ไง
เหรอ
เอาไว้เกี่ยวแบงค์
ทอนกูแน่นะ
ทอนนะผมรับประกัน
โอ้ย มือเก่าจัง
ทอนตัง ทอนตังค์ครับพี่รับ
15 บาท ทอนจริงวะเรา
พี่ยอดแล้วพี่กดเพลงเลย
เอาไอ้คนนี้ก่อยอดรักยอดรัก
เอาเป็นลูกทุ่ง
คาถา
341
มึงรู้เหรอคาถาอะไร
คาถามหานิยมใช่ไหม
ใช่
ยังไม่ทันบอก
ไหนก็รักก็มีคาถาเดียวเลย
คาถาหนึ่งอะไรนะ
341
635
เอาเยอะ
ที่341
กูจะได้ฟังดี
มีหลายเวอร์ชันไง
653โต๊ะ
3ไม่ใช่หวย
635คาถามหานิยม
ฟังยอดรักมาแล้ว ยอดรักยอดรักสลักใจ
ที่มากับพุ่มพวงนะ
ใช่ครับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันตลก
ไปชักปักก็ดีไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย
เวอร์ชันนี้พี่แสดงว่าพี่ไม่ทันยอดรัก
ยอดรักอะไรมึงทันหูอ่ะ
featuring กับ จ๊ะอาสยาม
มันทันกันเหรอ
เอาทัน
เหรอ
ไอ้พี่
ขออีกเพลง
อุ้ย
ไอ้ห่ามีแบงค์500ว่ะ
ได้พี่มันถอน
ถอนแน่นะ
ถอน
เหลือ500สุดท้ายแล้วนะ
ถอน
โอ้ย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  แบงค์20แค่จบออกมาแต่แบงค์500คว้านได้ไฟเลย
ได้ตรงนี้ตู้ร้อนตู้ร้อนตู้มันร้อน
ร้อนเงิน
ตู้ร้อนเงินตู้ร้อนตู้ร้อน
ทอนกูแน่นะ
ถอนหวาน
โอ้ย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 เป็นพวกคุณเอ้ย
ตรงนี้ตู้ร้อน ตู้เป็นหนี้เยอะด้วย
ตู้เหรอ
เอา สาววังโพด้วยกับตู้ดิเรกตู้ดิเรก
ตู้เด็ก731
731สาววังโพ
เฮ้ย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 
ยูโก้หน้ากลมผมยาวเข้าตาโอ้สาววังโพในโก้
จริง ที่มีแต่เสียง
บอกผักฟ้าไทยได้สวยฟ้า
ลูกหลงกับตา ให้มาเปรียบเทียบสาวบ้านโพ วัวสะโพกแก ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนั้นโง่อยู่
อะไรอะไรอะไรเฮียอะไรอะไร
หนูอะไรตัวใหญ่กว่าหมา
หนูเป็นบ้านหนูบ้านผมเป็นอย่างงี้
จริงป่ะ
หนูผสมกับเฮียแล้วออกมาเป็นแบบนี้
500ตังทอนอ่ะ
ฮะ
ตังทอนเมื่อกี้ไม่ได้ทอนนะ
ไม่ทอนเหรอ
ใช่ ไป500จ้ะ
ประธานโทษทีไขตู้เสีย
ตู้เสีย
ตู้เสีย
ไอ้เรื่อง20ไม่เสียมันเสีย500
ก็ต้องผมก็บอกตู้มันร้อน
ไอ้ห่า
ก็จะเหลือ5 บาทใช่ไหมพี่
อีกเพลงนึง
อ่ะได้
เดี๋ยวยอดแบงค์พันเลย
เอาจริงไหม
จริง
เอาจริงไหมเนี่ย
แต่ต้องทอนกูนะ
รับประกันพี่
เดี๋ยวกูเดี๋ยว
เสร็จแน่เสร็จแน่เฮ้ยแบงค์พันเลยแบงค์พัน
น่าสงสัยว่ะ
แบงค์พันเลยอย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธ
เสียงมันคุ้นๆเลย
อย่ามีพิรุธนะ
เดี๋ยวมารู้
พี่ยอมเลยแบงค์พันอ๋อ พี่
ฮะ
แล้วไหนแบงค์พัน
นี่ไงกูพันมาเป็นตับๆเลยนะ เพราะทำไม เพราะทำไม
จะเพราะทำไม
เออ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมันนะตัวใครตัวมันเด้อ ตัวใครตัวมันเด้อ
ตู้เลื่อน
มันมีล้อเลื่อน ไอ้ห่าเอ้ยเด็กทำไมไม่ล็อกล้อวะ โทษทีพี่โทษทีโทษที
ตู้เลื่อนตู้เลื่อนตู้เลื่อน
ตัวใครตัวมัน เฮ้ย
งานโลก
ไอ้คุณมาแล้ว
ไอ้คุณฟ้าลั่นรู้แล้ว
ทำไรผมครับ ดี
เจ้าก็ เข้าให้การช่วยเหลือ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย